โจทย์ข้อนี้ก็มาจากข้อสอบเข้า MWIT ปีเก่าๆนะครับ โจทย์เขาบอกว่า แต่ละพจน์ของลำดับนี้เป็นจำนวนสามเหลี่ยมที่เรียงจากน้อยไปมาก นักเรียนน่าจะรู้จักจำนวนสามเหลี่ยมกันเป็นอย่างดีนะครับจำนวนสามเหลี่ยมของพจน์ที่หนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่งก็คือหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรนะ พจน์ที่สองคือสาม สามมาจากไหน สามก็มาจากหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม หกครับ พจน์ที่สามคือหกก็คือมาจากหนึ่งบวกสองบวกสามมีค่าเท่ากับหก สิบครับ สิบมาจากไหน สิบก็มาจากหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่มีค่าเท่ากับสิบนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าพจน์ที่ k มีค่าเท่าไหร่ พจน์ที่ k ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกสองบวกสามบวกจุดๆๆบวกจนกระทั่งถึง k นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนก็ควรจะรู้สูตรนี้อยู่แล้วนะหนึ่งบวกถึง k ก็เท่ากับ k คูณ k บวกหนึ่งส่วนสอง โจทย์เขาบอกว่าจะต้องมีค่าน้อยกว่า สองพันเก้าร้อย โอเคครับ มีค่าน้อยกว่า สองพันเก้าร้อย นะครับ เราก็จัดการแก้อสมการนี้ครับ จะแก้สมการนี้แก้ยังไง เอาสองไปคูณ เอาสองไปคูณนะครับ ก็จะได้เป็น k คูณ k บวกหนึ่งน้อยกว่า สี่พันสิบแปด นะครับ k กับ k บวกหนึ่งนี้ก็เป็นจำนวนนับที่อยู่ติดกัน เวลาคิดเวลาคำนวณจริงเราก็กะประมาณว่าสองตัวนี้ก็คือจำนวนนับตัวเดียวกันนะ ที่คูณกันแล้วมีค่าเยอะที่สุดแต่น้อยกว่า สี่พันสิบแปด ก็นึกถึงจำนวนกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้นะครับ ที่น้อยกว่าที่มากที่สุดแต่น้อยกว่า สี่พันสิบแปด ก็อาจจะนึกถึงอะไรดี หกสิบ ยกกำลังสอง อันนี้ก็จะได้ สามพันหกร้อย ครับ ก็น้อยไปนิดนึง แต่ถ้าไป เจ็ดสิบ ยกกำลังสอง อันนี้ได้ สี่พันเก้าร้อย ก็มากไปนะครับ เพราะฉะนั้นค่า k ก็น่าจะอยู่ที่ หกสิบ กว่าๆนะครับ ก็ทดลองแทนดูนะครับ ก็ปรากฏว่าถ้าเกิดเราแทน k ด้วย หกสิบสอง k คูณ k บวกหนึ่งส่วนสอง มันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ก็น้อยกว่า สองพันเก้าร้อย เออแต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม k ขึ้นอีกสักนิดนึง เช่นเราก็ไปแทน k ด้วย หกสิบสาม k บวกหนึ่งก็เป็น หกสิบสี่ ดูซิว่ามันยังจะน้อยกว่า สองพันเก้าร้อย หรือเปล่า นะก็เราคำนวณดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามันเกินไปนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับ สองพันสิบหก ซึ่งมากกว่า สองพันเก้า อันนี้ก็เลยใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ จงหาจำนวนสามเหลี่ยมที่มากที่สุดที่น้อยกว่า สองพันเก้า ที่มากที่สุดที่น้อยกว่า สองพันเก้า ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองครับ